การติดตามตรวจสอบประเมินผลการจัดการศึกษา การดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดท่าแรด ตำบลอ่างทอง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต สอง เขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน หมู่ที่ หนึ่ง และหมู่ที่ สี่ ตำบลอ่างทอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบ คน เปิดทำการสอน สอง ระดับ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา รวม แปด ห้องเรียน มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ผลการปฏิบัติงานด้านที่ หนึ่ง ด้านวิชาการการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดนโยบายการบริหาร โดยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการกำหนดคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินมาตรฐานภายในสถานศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปีนำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบาย ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงสร้างการบริหาร และแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงานทั้ง สี่ งาน นำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติจริง โดยการมีส่วนร่วมของครูผู้ปกครอง ชุมชน สังคม มีกระบวนการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ ใช้วงจรคุณภาพแบบ พี ดี ซี เอ และใช้หลักการบริหาร เทรนโมเดล ขับเคลื่อนเป็นกลไกพัฒนาคุณภาพของงานและการจัดการศึกษา ใช้กระบวนการนิเทศ และให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการนิเทศ และใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ในการพัฒนา มีการประเมิน สรุป และรายงานผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานประจำปี และนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ต่อการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครูจัดทำแผนการสอนที่มีกิจกรรม ให้นักเรียนได้ปฏิบัติด้วยวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น Active Learning การเรียนรู้แบบ สเต็ม บี บี แอล สาม อาร์ แปด ซี สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรม และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศตามแผนการนิเทศ แล้วนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีการจัดเก็บผลการเรียนรู้โดยระบบ เอส เอ็ม เอส เอส ที่ทันสมัย จากการบริหารการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวข้างต้น ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนรู้ในระดับดีมาก มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ด้านการบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนได้ดำเนินการตามระบบบริหารการเงินและสินทรัพย์ ให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ โปร่งใส เป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ และเบิกจ่ายเงินงบประมาณตามโครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำรายงานเงินคงเหลือ แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบบัญชี การเงิน และส่งบัญชีการเงินและพัสดุ ให้ฝ่ายตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง ตรวจสอบเป็นประจำทุกปี ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ตลอดจนส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้และทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา และพัฒนางานโดยชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา สรรหาอัตรากำลังที่ขาดแคลน และตรงตามสายงานการสอน ด้านการบริหารอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้สถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทุกๆชั้นมีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด มีสนามฟุตบอล สนามเปตอง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติตนเอง จัดให้มีห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาดและเพียงพอ สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และบุคลากรได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกชั้น ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษา วิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสมของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เช่น การระดมทุนการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเอง โดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินงานตามแผน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด มีการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับแก่คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม และได้ส่งเสริมให้ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ พัฒนาทักษะทางวิชาชีพ เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ตลอดจนเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เปิดโอกาสให้คณะครูได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาการเรียนการสอน หรือพัฒนากระบวนการทำงานของคณะครู รางวัลที่ได้รับ รางวัลเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น จากสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย รางวัลชมเชย โดยรูปแบบเทรนด์ การประกวดรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอบคัดเลือกศึกษาต่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องของผู้เรียน อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลคะแนน เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน แนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนวัดท่าแรด เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โรงเรียนวัดท่าแรด จึงเล็งเห็นความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียน เพื่อชะลอการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า จากการเดินทางของนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ที่จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าว อีกทั้งเพื่อลดปัจจัยความเสี่ยง และลดโอกาสการแพร่ระบาดใหม่ ซึ่งโรงเรียนวัดท่าแรดได้มีการเตรียมความพร้อม และทดลองปรับรูปแบบการเรียนการสอนตามแนวทางของสพฐ ทั้ง ห้า รูปแบบ ตั้งแต่ในช่วงเดือนมิถุนายน ได้เรียนแบบ on hand โดยการเรียนที่บ้านผ่านหนังสือเรียน และแบบฝึกหัดตามที่ครูประจำวิชาแจกให้ และเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย สบค จังหวัดนครสวรรค์ ได้อนุญาตให้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยเป็นการเรียนที่โรงเรียนภายใต้เงื่อนไขที่สบค จังหวัดนครสวรรค์กำหนด โรงเรียนจึงเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
What is your name?
My name is
จนกระทั่งมีการระบาดรอบใหม่ ทางโรงเรียนวัดท่าแรดได้มีมาตรการคัดกรองประวัติการเดินทางของนักเรียน
Where are
ครู ผู้ปกครอง เพื่อจัดทำข้อมูลสรุปผู้ที่เดินทางไปยังพื้นที่สีแดงเข้ม ประกอบการตัดสินใจจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองจึงปรับการเรียนอีกครั้ง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากมติที่ประชุมเห็นชอบให้โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ สอนตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยจัดการเรียนการสอน ห้า กลุ่มสาระรายวิชา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา โดยครูผู้สอนบันทึกการสอนไว้ด้วย เพื่อให้นักเรียนสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ และมีการเช็คชื่อเข้าเรียนทุกครั้ง สอง ให้ครูผู้สอนการงานอาชีพ สุขศึกษา ศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดการเรียนการสอนแบบ on hand on demand โดยมอบหมายให้นักเรียนทำใบงาน ใบกิจกรรม ศึกษาค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และติดตามภาระงาน สาม ให้ครูผู้สอนวัดและประเมินผลการเรียนรู้แทนการสอบในห้องสอบ โดยปรับใช้วิธีการอื่นแทน เช่น การทำรายงาน การมอบหมายงาน การทำแบบทดสอบออนไลน์ และให้ทำการวัดประเมินผลในระหว่างที่ทำการสอน สี่ เกณฑ์การนับเวลาเรียน นักเรียนต้องเข้าเรียนร้อยละแปดสิบ โดยครูผู้สอนเป็นผู้พิจารณาประเมินผลทางด้านจิตพิสัย ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบเป็นต้น ห้า การปรับวิธีการเรียนการสอนและการวัดประเมินผลการเรียนรู้ต้องครอบคลุม และเป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัด ทั้งนี้ให้ครูผู้สอนดำเนินการสื่อสารชี้แจงและทำความเข้าใจกับนักเรียนให้ชัดเจน หก กรณีรายวิชาที่ต้องฝึกปฏิบัติในห้องปฏิบัติการ หรือสถานที่เฉพาะของการฝึกทักษะแล้วแต่กรณีที่ไม่สามารถดำเนินการจัดการเรียนรู้ให้ครูผู้สอน พิจารณา กำหนด ปรับวิธีการจัดการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลดังกล่าวให้ชัดเจน เจ็ด ครูผู้สอนต้องรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปัญหา อุปสรรค ต่อผู้อำนวยการโรงเรียน แปด ทุกกิจกรรมดำเนินการปรับเปลี่ยนตามการแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เก้า ครูผู้สอนสอบถามนักเรียนผู้ปกครองเพื่อรับทราบปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะจากนักเรียนและผู้ปกครอง ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและไม่ย่อท้อของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนวัดท่าแรด ที่จะฝ่าฟันและผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้ ให้สมกับเป็น Smart Student Smart Teacher Smart School ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า พัฒนาการเรียนรู้ให้ได้มาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้และมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง